บรรยากาศที่เมืองนอกตอนนี้ร้อนมากเรามีอะไรแก้ร้อนกันแต่ว่าจะเป็นการแก้ร้อนให้กับเอเลียสเราจะใช้ลูกโป่งน้ำจัดการเอเลียสทั้งวันเลยโดยเราจะโยนใส่เขาตอนเผลอนั่นเองแน่นอนว่าเอเลียสจะต้องหัวร้อนแบบหยุดไม่อยู่เลยละมาดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างถึงเวลาเริ่มภารกิจกันแล้วไปรับชมได้เลย ขอโทษน้องชายเอเลียสน่าจะซ่อมแอร์อยู่ข้างนอกตอนนี้เขาบอกเขาอยากติดแอร์ในห้องน้ำอ่ะ คนบ้าอะไรมันติดแอร์ในห้องน้ำก็ไม่รู้
อืมซ่อมแอร์มันเหมือนซ่อมจักรยานปะวะเอเลียสก็ซ่อมเป็นเหรอวะนั่นน่ะดูเหมือนว่าจะงงๆอยู่นะ
ฉันกลัวว่ามันจะโดนแอร์อะไรแบบนี้
ช่วงมันโดนแน่ๆเลยแต่มันอาจจะไม่เป็นไรก็ได้มั้งเพราะว่าโดนฝนมันยังไม่เป็นไรเลย
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเอาเลยไหมสามสอง
เอออหย่างวะ ฮะเด็กเคียเนี่ยมันเล่นลูกโป่งไอ้สัตว์ทำเบี้ยของมึงเนี่ยกูกำลังจะเรียนรู้ไปช่างแอร์นาน
ช่วงนี้หน้าร้อนเอเลียส
เออถ้ากูร้อนกูจะเข้าร่มเองหรอกไอ้สัตว์
เป็นยังไงบ้างเอเลียสเจ็บไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียบ สมองกูกระทบกระเทือนนะมั้งเนี่ย เวียนหัวแล้วกู
มันร้อนเอเลียสฉันหวังดีนะเนี่ย
มึงช่วยเก็บความหวังดีมึงไว้ได้ไหมแล้วก็อยู่เฉยๆ กูสาวกูจะติดแอร์ห้องน้ำสักครั้งเฮ้ยทำลายความตั้งใจกูจริงๆ
เอเลียสไปซ่อมโถส้วมดีกว่า
อะไรนะซ่อมโถส้วม กูไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะกูจะกลับบ้านไปดูหนังโป๊ะเฮ้ยงุนงิด ไอ้พวกนี้มันต้องเจอนักเลงของจริงมึงทำอะไรเมื่อกี้
ขอขอโทษเอเลียส
ลูกโป่งแม่มึงเหลือแล้วไง
นายจะจริงจังทำไมเนี่ยเอเลียส
ก็มันโดนหัวกูอะปวดหัว งุนงิดจะติดคุกว่ะ
นายเป็นอะไรของนายเนี่ยเอเลียสเป็นอะไรเอเลียสนี่เอเลียสนายเวียนหัวมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เอานี่ไปสัตว์
ว้าวเอเลียสอะไรเนี่ยมันอันตรายนะเอเลียส
กูก็ดับร้อนให้พวกมึงไง
มันยังไม่จบหรอกนะเอเลียส
ตอนนี้เบนบอกให้ผมขึ้นมาบนอ่าเพดานห้องน้ำซึ่งมันก็สูงอยู่นะแล้วแผนของเบนก็คือจะให้ผมอ่ะลองให้เอเลียสเข้ามาในนี้ก็โยนลูกโป่งลงไปซึ่งผมคิดว่าผมทำได้แล้วก็อาจจะโดนเอเลียสลากลงไปกระทืบด้วยนี่เจ๊กเร็วๆเข้าสิ
เออเดี๋ยวนะฉันเอาน้ำใส่ลูกโป่งก่อนเดี๋ยวยื่นให้นายเลยขอให้นายอยู่ในนี้สนุกนะเพื่อน อ่ะรับ
ว่ามันลูกใหญ่อยู่นะเนี่ย แม่งเอ้ยขี้จะหลุดตูดอยู่แล้ว นานๆจะได้เปิดตูดหายใจ ขี้ไม่ออกนึกถึงบรรยากาศที่ร่มรื่นธรรมชาติอันงดงามเออมาสีแม่มึงไอ้สัส คุยอะไรวะเนี่ย ไอ้เกียตาน เดี๋ยวกูไปโยนขี้สวนไอ้สัส รองเท้ากู กางเกงกูเปียกหมด กูขึ้นมาทำเหี้ยอะไรนะเกาะเป็นตุ๊กแกเลยสัตว์
คือฉันขึ้นมาเพื่อจะเตรียมการสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยเอเลียส
ทุ่มเทจริงๆเลยเนาะเรื่องที่ไม่ควรจะทุ่มเทนะมึงอะเปียกไปยันหำไอ้สัตว์มึงคิดจะสงสารกูบ้างไหมพวกมึงอะฮะคนกำลังจะขี้ยังมีความสุข ใช่แน่นอนพวกมึงสนุกแต่กูนี่ไม่ได้ขี้ไปเข้าห้องน้ำวัดก็ได้สัตว์
รถไอติมมาแล้ว
มีอะไรเหรอ
เอเลียสเขาวิ่งไปกวักรถไอติมอะ ตรงนู้นเลย
เจอกันเจอกันขายของหน่อย
เขาจะซื้อไอติมแน่ๆเลยเดี๋ยวฉันให้ไอติมเหมือนกัน
ฉันไม่กินไอติมแบบนี้แล้วกันทั้งไปละ มีเหล้าขาวปะครับอ๋อไม่มีหรอกครับเอาไอติมก็ได้ มีเลขบัญชีปะครับเดี๋ยวผมโอนค่าไอติมให้นะไม่งั้นตอนเย็นก็มากินเหล้าขาวกับผมอะ
เห็นไหม
เขาเอออยู่ตรงนั้นน่ะ กำลังกินไอติมอยู่เลยฮิสตันเตรียมพร้อมนะฉันจะไปนะ
อืมแซ่บอีหลี ฮะไอ้ควาย เลอะเลยไอ้สัตว์มึงอีกแล้ว ยังไม่หยุดอีกใช่ไหมมึงไม่รอดนะ มึงจะไปไหนมาเนี่ยมาเนี่ยละมึงจะชดใช้กูยังไงไอติมกูก็ไม่ได้ซื้อ ยืมเขามากินก่อนเขาไปคืนแล้วกูจะเอาที่ไหนไปคืนเขาล่ะเนี่ย ขวยจริงๆ
เกือบเกือบวิ่งหนีไม่ทันละ ดูนี่สิ
ไอติมกูไอ้สัตว์ เก็บมาคืนกูหน่อยกูขอเถอะ
ตอนนี้เอเลียสเข้าเหมือนจะพาสาวมาเดินเล่นแล้วก็เราจะทำการเอ่อใช่แบบ คุณไม่คิดว่าเราจะทำแน่ๆเลยใช่ไหม แต่เราจะจัดการแฟนสาวของเขาขอโทษน้องชาย
โอ้พระเจ้าช่วย
เออคือผมจะปาใส่เอเลียส
ผู้ชายบ้านี่อีดัก
เอออิสระพักจะไปไหนอ่ะพวกไม่ไม่มีอะไรหรอก
เอเลียสขอโทษด้วยนะฉันไปแล้ว
เฮ้ยขวยกูว่าแทนที่จะตามอีดอกนี่กูไปต่อยไอ้เบนก่อนดีกว่าวะ
โว้โหเอเลียสเอเลียสไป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 
มึงนี่มันตัวสวยจริงๆคิดว่ารถแค่นี้กูจะวิ่งตามไม่ทันหรอวะกูจะวิ่งขึ้นหลังคารถมึงแล้วฉีกเป็นชิ้นให้ดูกูมึงไม่รอดกันแน่บอกก่อนได้
เฮ้ยเอเลียสไม่เอาไปเอาหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอันตรายนะเนี่ยไม่เอาหน้าเอเลียสปล่อยฉันไปเถอะ
เออเออมาสิแม่มึง อ่าคุณตาผมกลับก่อนนะ ฮะไอ้เฮียนี่มาอีกนะเออเฮ้ยคุณตาเปียกเลยเนี่ย
โอ้สสวยละเออฉันว่ารีบมาดีกว่านะฝากหน่อย คุณตาผมขอโทษด้วยนะ
มึงเนี่ยมันเหี้ยมันกูแหละ
โอ้ยตอนนี้เอเลียสกำลังอาบแดดอยู่พอดีเลยเหมือนเขาจะนอนหลับนะ
นายคิดว่าเขานอนหลับเหรอ
ฉันว่าตอนนี้แหละเหมาะสุดแล้วเราจะโยนมันลงไปแล้วก็ตัวนี้เป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากๆและก็เป็นลูกสุดท้ายในวันนี้สำหรับเอเลียสไปลุยกันเลยรับรองมีแสบแน่นอนจัดไป
ว้า โอ้โห โอ้โหโอ้โหฮะเฮ้เฮ้แม่ง ย้อนใส่หัวกูก็ได้มั้ง กูยังหนีไม่พ้นเลยหรอวะเนี่ยไอ้เบนซ์มึงใช่ไหมมึงออกมานี่ละมึงจะเล่นทีเผลอดีกว่า มึงไม่บอกมันมาใส่กูเลยดีกว่าไปอ่ะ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 แหวะ เฮ้ย เอออ่ะ เปียกเหงือใครปิดประตูไว้มาเนี่ย